ยงเด็กนักเรียน ทั้งแพ็คเลย
กินไงนะ เฮ้ยแคบหมูเอาเปล่าหนูอ่ะ
โอ้โห
กินไม่เป็นคนสกลนครกินแคบหมูไม่เป็นจะเตะ
ครับ
เอา ไม่บอกมาอีก
เอาพ
เออเนี่ยยกไหวไหม
อประมาณ
ไม่ไหวแล้วครับ ลากมา
ลากมาลากมา เดี๋ยวไม่ได้ร้อยมัน100 ขวดเนี่ยต้อง100 ขวดนั้นจะแจกหมด
แอมหมดแรงเลย มันจะใส่รถ
เอานะเอาไปเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ก่อน
วางกับพื้น เอาขาวางข้างบน
โชเฟอร์บอกว่าใส่รถไม่ได้แล้ว
ฮะ มึงอย่ายุ่งเลย มึงไปบอกเขานี่ให้เขาเตรียมรถใหญ่มาหน่อย เดี๋ยวได้พอแล้วป่ะ
ครับผม
เดี๋ยวแหวนนะ
ส่
เอาไปใส่ไป
วนอันนี้ของใครนี่ชื่ออะไรครับ
เนี่ยของเนี่ย ดูเอามึงเห็นเขาเปล่าหนู โอ้ยรู้จักเขาเลย
จากด้วยเหรอโอ้โห
จะเข้าไปโรงเรียน
นี่ฝากแล้วนะเฮ้ย
เอาหลอดไฟไปให้อยู่
นี่นะ เนี่ยรู้ไหม
เออไป
นี่ของเราแค่นี้นะของ
เดี๋ยวเตะ
<laughs>
นะ วางไว้กับพื้นได้ป่ะหนู
ครับ
แล้วให้เอาเท้าเหยียบไว้ เท้าวางบนนี้
เดี๋ยวต้องมาอีกรอบแล้วมั้ง เอาได้เท่าที่เอาไปก็แล้วกันอ่ะ